วันนี้นะ เทคโนโลยีของหัวเว่ยมันไป 5G อเมริกาเนี่ยทำได้แค่ 4G วันนี้ก็พยายามแกล้งหัวเว่ยสารพัด ห้ามหัวเว่ยใช้โปรแกรมจนกระทั่งวันนี้จีนแม่งไม่กลัวดิวันนี้จีนแม่งไปถึงแล้วถึง 5G แล้ว ถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีการใช้มือถือทั่วโลกไปเป็น 5G ทั้งหมดอเมริกาชิบหายครับเพราะอเมริกาวันนี้ยังได้แค่ 4G วันนี้นะประเทศจีนเนี่ยต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ให้กับอเมริกาในเทคโนโลยี 4G ปีละประมาณ100 ล้านเหรียญสหรัฐ ใครตบอีแพทได้กูให้เงินรางวัล นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้นะสินค้าของจีนเนี่ยครับ ที่ส่งขายไปทั่วโลกเนี่ย ทำรายได้กับสหรัฐ มากมายมหาศาลเพราะว่าอะไรครับเพราะอเมริกาเนี่ยยังมีกฎเรื่องหนึ่งว่าการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยต้องใช้เงินดอลลาร์ไง แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ มันก็คือของอเมริกันแต่ว่ามันกำลังล้าสมัยอเมริกาจึงกลั่นแกล้งหัวเว่ยสารพัดตั้งกำแพงภาษี นะพยายามกีดกันเทคโนโลยี 5G ของหัวเว่ยเพราะรู้ว่าถ้าเกิดหัวเว่ยเกิดมาจากบนโลกนี้เมื่อไหร่คนจะเลิกใช้เทคโนโลยีของสหรัฐนั่นคือเทคโนโลยี 4G วันนี้นะเทคโนโลยีของอเมริกันนี่นะครับ มีมูลค่าถึง 20% ของ GDP ถ้าเกิดอเมริกาสูญเสียเทคโนโลยีตัวนี้ไปให้กับจีนอเมริกาจะไม่เหลืออะไรเลยครับนี่คือ สิ่งที่อเมริกากำลังกลั่นแกล้งจีนออกมาตรการคว่ำบาตรกีดกันในสมัยอะไรครับโอบามา ฉะนั้นรู้ไว้ซะด้วย ว่าไอ้ประเทศที่แม่งขี้แพ้แล้วแม่งพาลเนี่ยคือประเทศอะไร เราให้ฟังจะได้เลิกโง่ พอยังศักดา ศักดาพอยังฉลาดพอยังพวกมึงอ่ะ หัดเปิดกะลามั่ง กูสาวข้อมูลดีมาบอกให้ แล้ววันนี้ไอ้พวกสามกีบก็พยายามจะอิงอเมริกา มึงไม่รู้สันดานมันเหรอว่ามัน ประเทศไหนที่อเมริกาแทรกแซงได้ชิบหายหมดอ่ะมึงก็บอกที่ประเทศไหนที่อเมริกาแทรกแซงแล้วเจริญ มึงตัดญี่ปุ่นออกไปก่อนนะ เพราะญี่ปุ่นนี่คือทาสของอเมริกา ส่วนประเทศอื่นอัฟกานิสถานเงี้ย อิรักคูเวตเป็นไงบ้างชิบหายไหม ก็ก้าวไกลมันอิงอเมริกาก็ไม่รู้ไงธนาธรก็เอาอเมริกาก็ไม่เอาจีน กูเหนื่อยว่าไทยเถียงพวกสามกีบคือมึงไม่รับฟัง ถ้าอะไรไปแตะต้องถูกศาสดาพวกมึงมึงก็ปฏิเสธกูก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลให้พวกมึงไปเพื่ออะไร เพราะมันแค่นี้เหนื่อย นี่คือบทเรียนแรกเราอยากจะมายุ่งกับกู เอากูเป็นพวกดีๆไม่ชอบเสือมากวนตีนก่อนกูจะเดินหน้าถล่มไปพักสามกีบแม่งเห็นเละไปหมดเลย จะได้ดัดสันดานในพวกด้อมส้ม หัดฟังคนอื่นบ้างกูจะแก่นะแต่กูก็แก่เก๋าเว้ยกูไม่ใช่แก่แบบไอ้เหี้ยเด็กรุ่นใหม่แต่แม่งรู้นิดเดียวแม่งคุยรู้ร้อยคุยล้าน กูอนาล็อกก็จริงแต่อนาล็อกใช้ได้ 100% พวกมึงดิจิตอลแค่ 10% พวกมึงซื้อ iPhone มากูถามมึงใช้ครบอ่ะฟังก์ชันอ่ะ มึงจ่ายเงินไปทำไม 4-5 หมื่น วันนี้ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่แม่งใช้มือถือแพงๆ กระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่เอาเงินพ่อแม่ยังหาเงินเองไม่ได้เลย อวดเก่งอวดดีเหลือเกินก็ กูเซ็งกันหมดละ ใช่ขายตัวบางคนเนี่ยต้องการแค่ iPhone เนี่ย อ่ะวันนี้แค่นี้แล้วกันเนาะปวดกระบาล เหนื่อย คุยกับบางคนแล้วแม่งเหนื่อย ประเทศล้าหลังบางคนแบบนี้กูเนี่ยนะ อเมริกาดีกับจีนเหรอ ประเทศแม่งจะล้มละลายอยู่แล้ว วันนี้จีนคือประเทศที่รวยสุดในโลกอเมริกาคือประเทศที่มีหนี้มากสุดในโลก ขนาดมึงพิมพ์กันได้เองมึงยังมีหนี้ท่วมหัวน่ะ โอ้ อะ วันนี้อเมริกาจะล้มละลายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวเองตัวเอ้ย ขนาดแม่งพิมพ์ดอลลาร์ได้เองอ่ะวันนี้นี่อเมริกามีพันล้านล้านบาทอ่ะจะหาเงินที่ไหนมันใช้เขาอ่ะ อะ ขนาดประเทศไทยนะ GDP ประเทศไทยยังแค่16ล้านล้านเองนะ แต่หนี้ของอเมริกาพันล้านล้าน มึงจะปัญญาที่ไหนวันนี้ ฮะ พอเถียงสู้ไม่ได้หาผมเพ้อเจ้อซะงั้นอีก เหี้ยขนาดพิมพ์เงินได้เองยังเป็นหนี้เลยถุยมึงไม่รู้จักการหาเงินไง มันก็เหมือนยุคโรมันน่ะ โรมันก็ออกเหรียญคอยมาเหรียญเงินน่ะ ไปรบที่ไหนก็ไปเอาแลกเงินมาก็ผลิตเหรียญเงินในยุคโรมัน ใช่ไหมเหรียญเงินหนึ่งเหรียญของโรมันมีน้ำหนัก30 กรัม ใช้แลกเปลี่ยนซื้อสินค้าได้พอไอ้ประเทศอาณาจักรโรมันนี่นะ มีแลกเงินเยอะใช่ไหมก็ผลิตเงินก็ซื้ออย่างเดียวนี่ซื้อสินค้าเข้า ก็เสพติดการบริโภค จนมาตอนหลังน่ะ เงินหมดเอาผสมตะกั่ว ผสมตะกั่ว ไปเรื่อยๆตอนหลังเดี๋ยวนี้เหรียญเงินไม่มีแล้ว ท้ายสุดโรมันก็ล่มสลายไง อเมริกาเนี่ยสมัยก่อนก็เฮ้ยต่อไปนะ ต้องใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินแลกเปลี่ยนเพราะกูมีทองคำเยอะ1 ดอลลาร์30 ดอลลาร์มีค่าเท่ากับทอง1 ออนซ์นี่คือแรกเริ่ม ฉะนั้นไม่ต้องห่วงถ้าเอาเงินดอลลาร์ไป เงินดอลลาร์หนึ่งนะครับ30 ดอลลาร์จะแลกทองได้1 ออนซ์ทองคำอเมริกามีเยอะเพราะกูปล้นมาเยอะนี่ แต่ตอนหลังก็แลกไปเรื่อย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 ก็ได้เงินมาเยอะก็ใช้เพลินเนี่ยเอาเงินนี้ไปช่วยประเทศนั้นเดี๋ยวอเมริกาเอาดอลลาร์ไปช่วยประเทศนี้ช่วยไปช่วยมาปุ๊บ ปรากฏว่า ไอ้เงินดอลลาร์ที่พิมพ์มาเยอะๆเรื่อยๆมันเสือกแซงทองไง พอแซงทองปุ๊บประกาศยกเลิกต่อไปดอลลาร์ไม่ต้องมีทองค้ำประกัน สมัยประธานาธิบดีนิกสัน ไปแพ้สงครามเวียดนามมา หมดตูด อเมริกาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจะเอาชนะเวียดนามเวียดกง ใช่ไหมทุ่มเงินทุ่มกำลังทหารเยอะแยะไปหมดแต่ท้ายสุดแพ้วิ่งหนีตูดแป้นกลับประเทศไป ไอ้ประเทศไทยเป็นขี้ข้าอเมริกาตอนนั้น ให้ใช้ไทยเป็นฐานทัพ ยวนแม่งโกรธ กำลังจะบุกมายึดประเทศไทยมาโทษฐานยอมให้เป็นฐานทัพอเมริกันดีนะจีนมันช่วยไว้ไหมมึงโดนเวียดนามยึดไปแล้ว นี่คือเรื่องจริง ใช่ไหม อเมริกาเนี่ยใช้ พลังแสนยานุภาพทางทหาร ในการไปเอาทรัพยากรประเทศอื่นแล้วก็ออกกติกาถ้ามึงไม่ทำตามกูกูจะคว่ำบาตรมึงกูจะส่งทหารยึดมึงอะไรสารพัดไอ้จีนนี่สมัยก่อนก็งองแงงงองแงงงองแงงไปเรื่อยๆนะเพราะอะไรครับ ไม่แข็งแรงไงจนกระทั่งมายุคของจีอะไรนะเหมาเจ๋อตุงสีจิ้นผิง แล้วก็มาเนี่ย อะไรว่าเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเปลี่ยนประเทศจนกระทั่งวันนี้ประเทศจีนก็สร้างชาติแต่ความยากจน ได้ป่ะ อเมริกาสร้างชาติจากสงคราม ส่วนจีนสร้างชาติจากความยากจนจากความลำบาก ท้ายสุดต้องยอมเป็นคอมมิวนิสต์เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมเพื่อขจัดอะไรพวกศักดินาไป ไอ้ชนชั้นปกครองที่แม่งเอาแต่ขูดรีดประชาราษฎร์ทุกคนเท่าเทียมสร้างชาติจากการเป็นคอมมิวนิสต์เห็นไหม บางทีคอมมิวนิสต์มันก็มีข้อดีตรงนี้นะสวยประชาธิปไตยเฮงซวยประเทศไทยมันมีอะไรดีกับประชาชนบ้าง จีนไม่ดีน้องบีจ๋าที่บ้านสินค้าจีนกี่ชนิด ที่บ้านมีสินค้า Made in Thailand ไหมมีสินค้า Made in USA ไหม วันนี้เหลือสินค้าประเทศอะไรบ้างนอกจากสินค้าจีนที่บ้านน้องบีจ้า วันนี้สมัยก่อนจีนเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภค อดอดอยากสินค้าญี่ปุ่นครองโลก ตอนหลังเสียสินค้านี้ให้จีนตอนนี้อุตสาหกรรมที่ดีที่สุดที่ยังส่งออกขายดีที่สุดคือหนังโป๊ นะน้องบีทำ OnlyFans หรือยัง เดี๋ยวพี่มาร์คสมัครสมาชิกช่องน้องบี โอเคไหมน้องบี ของพี่พี่ไม่ชอบ ถึงแม้พี่จะชอบแสดงนำแต่พี่ก็ไม่ชอบให้ใครเห็น โอเคไหมน้องบีนะน้องบีทำช่องแล้วส่งมาเลยนะเดี๋ยวพี่มาร์คสมัครปีเท่าไหร่ก็ได้โอเคนะพี่จะอุดหนุนน้องเผื่อน้องจะฉลาดขึ้น เอานะน้องบีนะ วันนี้อุตส่าห์นะเอาข้อมูลมาเผยแพร่นะพอพูดข้อมูลไม่ตรงใจนะไอ้พวกด้อมส้มแมงเกดิ้น พี่ไม่สู้ได้ไงพี่มียา นะครับพิทบูลฟอร์แมนของพี่สู้เสมอละน้อง อเมริกาดีกว่าจีนก็แล้วแต่ ผมก็จบอเมริกามา อเมริกาผลิตสินค้าคุณภาพไม่เอาเปรียบใคร <laughs> ไอ้สัตว์แม่ง ไอโฟนมึงไอ้ต้นทุนแค่500มึงขาย40,000นี่เหรอไม่เอาเปรียบใครเหรอ พ่อมึงตายนะ โอ้สินค้าอเมริกาไม่เคยเอาเปรียบใครเลย